ถ้าอยากขายของออนไลน์อย่างยั่งยืน ห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด สิ่งนั้นคืออะไร เราไปฟังกันในคลิปเลยค่ะ วันนี้มนก็เลยอยากจะเอาเคสสดๆที่มนเจอเองกับตัว ทั้งในฐานะที่ตัวเองเป็นลูกค้าและเป็นแม่ค้าออนไลน์มากว่า ห้า ปีนะคะ มนจะบอกเลยว่าเรื่องที่มนจะพูดต่อไปเนี้ยเป็นหัวใจสำคัญของการทำแบรนด์ออนไลน์ หรือจะขายของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ สิ่งนั้นก็คือเวลามีปัญหา คุณห้ามหาย ห้ามเงียบเด็ดขาดไม่ว่าปัญหานั้นคือไม่ว่าจะสินค้าเสร็จไม่ทัน สินค้าหมดกระทันหัน การขนส่งมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำให้เร็วที่สุด นั่นก็คือคุณจะต้องรีบแจ้งปัญหานั้นกับลูกค้าให้เขารับรู้เร็วที่สุด คุณห้ามปล่อยให้ลูกค้าเป็นคนมาทวงถามถึงสินค้าหรือบริการของคุณเอง เพราะว่าความรู้สึกมันจะต่างกันค่ะ ถ้าคุณเป็นคนแจ้งลูกค้าก่อน ความรู้สึกของลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะร้านค้าเนี้ยใส่ใจจังเลย มีความรับผิดชอบจังเลย น่าเชื่อถือ ครั้งหน้าเนี่ยอาจจะอุดหนุนอีก นึกออกไหมคะ แต่ถ้าวันเนี้ยคุณปล่อยให้ลูกค้าเป็นคนมาทวงถามมาจิกตามสินค้าเอง สิ่งที่ลูกค้าจะรู้สึกเลยนั่นก็คือลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ยร้านเนี้ยไม่มีความใส่ใจเลยอะไม่มีความรับผิดชอบ ไม่น่าเชื่อถือ นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณจะสูญเสีย ลูกค้าจะไม่มีวันรู้สึกกับคุณอีกเลย คือเขาจะไม่รู้สึกไว้ใจร้านของคุณอีกเลย นั่นแปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสขายสินค้าให้กับลูกค้าคนนี้ได้อีกแล้วนะคะ เพราะความไว้ใจมันเสียไปแล้ว การจะสร้างกลับมา มันเป็นสิ่งที่ยากมาก และยิ่งการขายของในโลกออนไลน์มันมีร้านอื่นๆให้เลือกเยอะ ถ้าเขาเสียความไว้ใจจากคุณไปแล้ว คือเขาก็จะไม่มองร้านคุณแล้ว เขาจะไปเลือกร้านอื่นๆที่มีตัวเลือกเยอะแยะมากมายอยู่ในโลกออนไลน์ คุณพอจะนึกออกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นเคสของมนนะคะ ที่เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆ อยากจะเอามาแบ่งปันแชร์เป็นประสบการณ์ให้กับทุกคนนะคะ ก็คือมนเนี่ยสั่งเฟอร์นิเจอร์ตัวเล็กๆนะคะ ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท สามพัน ซึ่งสินค้าตัวนี้ต้องโอนมัดจำไปก่อน หนึ่งพัน บาท แล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือวันที่เขามาส่งเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ทุกคนก็คือมนเนี่ยสั่งสินค้าตัวเนี้ยเฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ยวันอาทิตย์ เสร็จปุ๊บร้านค้าก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะมาส่งให้วันจันทร์บ่ายๆมนก็โอเคตกลงแล้วก็โอนเงินมัดจำไปให้ สิ่งที่เกิดขึ้นมนก็พอมาถึงวันจันทร์เนาะประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ เนี่ยมนก็ต้องเคลียร์พื้นที่เพราะว่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงถูกปะตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบ มนก็เลยทักไปถามเขาว่าเออเงินส่วนส่วนต่างที่จะต้องจ่ายหน้างานตรงเนี้ยพอส่งเสร็จแล้วมนขอโอนไปให้ได้ไหมอะไรแบบนี้เขาก็ไม่อ่านแชทแล้วก็ไม่ตอบแชทแล้วก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมามนก็โอเคไม่เป็นไรเขาคงยุ่งหรืออะไรเงี้ยเราก็รอ รอจนถึงประมาณบ่ายสองกว่าๆเขาก็ยังไม่มาส่งแล้วก็ยังไม่ตอบแชทมนก็เลยประมาณบ่ายสองยี่สิบมนก็เลยทักไปถามเขาอีกครั้งว่าจะเข้ามาส่งกี่โมงเพราะเรารอนานแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บทางร้านค้าก็ตอบกลับมาว่าพอดีว่าทางร้านเนี่ยออกไปส่งสินค้าแล้ว แต่ฝนตกสินค้าก็เลยชำรุดเสียหายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะวันนี้ก็เลยเข้ามาส่งไม่ได้แล้ว คุณลองคิดตามว่าถ้าเหตุการณ์เนี้ยเป็นคุณตอนที่เขาบอกแบบเนี้ยตอนที่เขาบอกว่าสินค้าเข้ามาส่งไม่ได้แล้วค่ะสินค้าเสียหาย คุณจะรู้สึกยังไงคุณลองคอมเมนต์ความรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นมนในเหตุการณ์เนี้ยคุณจะรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์แชร์ความรู้สึกกันหน่อยค่ะความรู้สึกของมนตอนนั้นก็คือมนงงมากว่าอ้าวมันเกิดอุบัติเหตุแล้วทำไมถึงไม่ติดต่อกลับมาคือมนเองก็เป็นแม่ค้าคือมนเข้าใจว่าอุบัติเหตุอ่ะมันเกิดกันได้อยู่แล้วแต่มนงงตรงที่ว่าเฮ้ยมนเนี่ยทักไปตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ คุณไม่อ่านไม่ตอบแล้วถ้าเกิดมันเกิดอุบัติเหตุอ่ะทำไมคุณถึงไม่แจ้งกลับมา ทำไมคุณถึงให้เรารอรอรอแล้วก็รอต่อให้วันนี้เรารอที่บ้านหรือรอที่ไหนการรอก็คือรอทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมคะการรอก็คือรอคืองงมากว่าทำไมถึงไม่แจ้งไม่ติดต่อกลับมาแล้วถ้ามนไม่ติดต่อไปคุณจะบอกมนตอนไหนหรอว่ามันเกิดอุบัติเหตุอันนี้คือความรู้สึกมนตรงนั้นเลยตอนนั้นมันเลยทำให้มนเข้าใจหัวอกคนเป็นลูกค้าเพิ่มมากขึ้นข้อที่หนึ่งนั่นก็คือระยะเวลาที่ร้านค้าไม่ตอบแชทเราไม่อ่านแชทเราอ่ะมันทำให้เราอ่ะคิดไปต่างๆนานาถึงเงินมัดจำมันจะแค่ หนึ่งพัน บาทแต่มันก็คือเงินแฟนก็แซวว่าแบบเฮ้ยโดนโกงหรือเปล่าเพราะเพจก็ยังใหม่มากคนตามพันกว่าคนอะไรแบบนี้เราก็คิดไปต่างๆนานาคุณนึกออกปะแบบทักตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสี่สิบอะรอจนบ่ายสองกว่าๆก็ยังไม่อ่านแชทไม่ตอบไม่ติดต่อกลับมานึกออกไหมคะและความรู้สึกอย่างที่สองของมนก็คือมนจะไม่มีทางซื้อสินค้ากับร้านนี้อีกแล้วจริงความรู้สึกคือเฟลไปเลยแล้วก็จะบอกว่าคือมนเนี่ยซื้อสินค้าตัวเล็กมาก่อนแต่จริงๆอ่ะมนอยากได้เฟอร์นิเจอร์ตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวแต่ไอเฟอร์นิเจอร์ตัวใหญ่เนี่ยมันหลักหมื่นมนก็เลยสั่งตัวเล็กๆ สองสามพันมาลองก่อนถ้ามันดีเราก็จะได้สั่งตัวใหญ่คุณเห็นไหมว่าจริงๆบางครั้งอ่ะลูกค้าเนี่ยเขาแค่ลองสั่งชิ้นเล็กก่อนโอกาสในการสั่งชิ้นต่อๆไปที่ใหญ่ขึ้นถ้าคุณบริการดีเวลามีปัญหาคุณ service ดีแจ้งลูกค้ารับผิดชอบใส่ใจทุกอย่างลูกค้ามีโอกาสซื้อสินค้าครั้งต่อไปแต่อันเนี้ยคือมนบอกเลยร้านเนี้ยจบกันพอกันทีคือไม่ซื้อแล้วคือไม่รู้ว่าไอ้ที่เกิดอุบัติเหตุจริงๆมันเกิดจริงๆหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นึกออกไหมคะและสิ่งที่มนได้เรียนรู้ในฐานะที่ตัวเองเป็นแม่ค้าออนไลน์นั่นก็คือข้อที่หนึ่ง มนจะไม่มีวันดองแชทลูกค้าเด็ดขาด โดยเฉพาะลูกค้าที่เขาโอนเงินมาแล้ว แล้วเขายังไม่ได้รับสินค้า ห้ามดองแชทเด็ดขาด คุณจะต้องรีบตอบลูกค้าให้ไวที่สุด เพราะการที่เขาโอนเงินมาแล้ว แล้วเขายังไม่ได้รับสินค้า แล้วเราไม่ติดต่อ ติดต่อไม่ได้ ทักมาไม่ตอบไม่อ่านนู่นนี่นั่น ลูกค้าจะคิดไปต่างๆนานา คุณนึกออกปะ นั่นแหละคือสิ่งที่มนได้เรียนรู้เลย และข้อที่สองนั่นก็คือเวลาเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ มนจะรีบแจ้งลูกค้าให้เร็วที่สุด มนเคยเจอเคสพวกนี้มาหลายเคสแล้วในฐานะที่ตัวเองเป็นแม่ค้าเนาะ ช่วงแรกๆที่เป็นเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ผิดพลาดเยอะ เพราะว่าเวลาเกิดปัญหาเราก็กลัวไม่กล้าแจ้งลูกค้า แต่สุดท้ายอ่ะมันทำให้มนเสียลูกค้าไป จนหลังๆอ่ะไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรมันก็จะมีเคสอ่ะบางทีพูดตรงๆ ออเดอร์เยอะมีตกหล่น นึกออกไหมคะ มีตกหล่น มีลืม หรือบางครั้งมีแบบสินค้าหมดกระทันหัน หรือบางทีสินค้าเสร็จไม่ทัน ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่มนจะรีบแจ้งลูกค้าให้เร็วที่สุด เพราะว่าเขาจะได้รับรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นะ เราไม่ได้หนีหายไปไหน เพราะว่าโลกออนไลน์อะค่ะ เขาไม่ได้มาเจอเราที่หน้าร้านจริงๆอะมันมีหลายเหตุการณ์หลายโมเมนต์มากๆ ที่จะทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขากำลังถูกโกงหรือเปล่า นึกออกไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่มนได้เรียนรู้ และข้อที่สามที่มนได้เรียนรู้ในฐานะของแม่ค้าเลยนะคะ นั่นก็คือเวลาเกิดปัญหาเราจะต้องมีทางเลือกให้กับลูกค้าเสมอค่ะ อย่างเช่นเคสแบบนี้เนาะ มนก็จะมี choice ให้ลูกค้าเลยว่าอ่ะอาจจะขอส่งสินค้าเป็นวันอื่นได้ไหม หรือคุณลูกค้าอยากจะให้ทางร้านโอนเงินคืนคะ เวลาที่มี choice ให้กับลูกค้าแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเขามีตัวเลือก เขามีทางเลือก แต่เคสของมน มนแชร์เคสของมนต่อ เสร็จปุ๊บเขาก็แจ้ง มนก็เลยบอกว่า อ่ะโอเค มนขอเงินคืนเลย เพราะว่าพรุ่งนี้มนจะบินไปต่างจังหวัดแล้ว ก็คือมี flight บินแต่เช้า คือมันไม่ทันแล้ว เขาก็พยายามยื้อบอกคุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าจะเดินทางไปจังหวัดไหนคะ แล้วจะออกเดินทางกี่โมง เขาก็ถามพวกนี้มนก็บอกว่า คือมนก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่เอาแล้ว ขอเงินคืนค่ะ คือคุณเห็นไหม การที่คุณพยายามไปยื้อไปถามไปนู่นไปนี่ไปนั่นน่ะ ซึ่งมันเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของลูกค้า คุณห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะลูกค้าจะรู้สึกอึดอัด ในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาต้องการขอเงินคืน เราเป็นร้านค้าและเราผิดเอง เราต้องโอนเงินคืนเขาโดยที่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไปถามบุ๊บบุ๊บบาบาอะไรเงี้ย ห้ามเด็ดขาด อันนี้พูดจริงๆ ห้ามเด็ดขาด เขาตัดสินใจแล้ว ไอ้นี่เลย และความผิดพลาดมันอยู่ตรงนี้ มนจะบอกเลยนะ คุณจะต้องบอกทางเลือกให้กับลูกค้า ตั้งแต่ตอนที่ลูกค้ายังไม่บอกว่าจะขอเงินคืน เพราะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ยังมีความรับผิดชอบนะ โอกาสหน้า คือครั้งนี้ไม่ได้ โอกาสหน้าอาจจะกลับมาซื้อใหม่ เพราะคุณก็แบบเฮ้ยคุณก็บริสุทธิ์ใจอ่ะ คุณพร้อมคืนเงินนึกออกปะคุณมีทางเลือกให้เราอ่ะ คุณไม่ได้มาบังคับเราว่าไม่คืนนะ เดี๋ยวจะนัดส่งวันหลัง รอคุณกลับมาจากต่างจังหวัดก่อนค่อยมาส่ง แบบนี้มันคือการยื้อ และลูกค้าจะรู้สึกอึดอัดมาก ซึ่งคุณห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะมนเองก็เสียลูกค้าจากเคสแบบนี้ไปหลายครั้งแล้ว วันนี้มนก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ตรงนี้ในฐานะที่ตัวเองเป็นลูกค้าด้วย เป็นแม่ค้าด้วย เอามาแชร์กับทุกๆคน มนไม่อยากให้ทุกคนทำผิดทำพลาดเหมือนที่มนเคยพลาดมาก่อนเนาะ โอเค วันนี้ก็เอามาแชร์ตรงนี้สั้นๆ ซึ่งมนเชื่อว่ามันโคตรมีประโยชน์กับทุกคนและทุกคนนะคะ ถ้าคุณอยากจะขายของออนไลน์แบบยั่งยืน ห้ามทำแบบในคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย